สวัสดีอีกรอบครับ มาช่วยขัดกระทะครับ FC มาดูขัดกระทะเลยครับ ชมไปเรื่อยๆนะครับ FC ทุกท่าน กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดติดตามให้หน่อยนะครับ ดำๆเนี่ยต้องขัดให้ขาวครับ เนี่ยต้องขัดให้ขาวอย่างเงี้ยครับ ชมไปเลยนะครับ FC ทุกท่าน เดี๋ยวแดดร้อนนะรีบขัดหน่อย ขัดได้ขาวไงครับ เข้ากดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ FC ทุกท่าน ฝากไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ฝากไว้ด้วยนะครับ